สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากเพจ ITdeeork วันนี้พวกเรามาทำอะไรคะ
วันนี้พวกเราจะมาทำโพลกันค่ะว่าทุกคนเนี่ยใช้ Notebook ยี่ห้ออะไรกันมากที่สุด
ไปดูกันเลยค่ะนี่มาจากคณะอะไรคะ
ไอทีค่ะ
ปีอะไรคะ
ปีสองค่ะ
น้องๆใช้ Notebook ยี่ห้ออะไรกันบ้างคะ สองคนเลยใช่ไหม
ชื่อก้าวค่ะ Acer ถูกดี
ชื่อเอมค่ะ ใช้ Mac เพราะว่าดีไซน์สวย
ชื่อนาทับใช่ไหมครับ เพราะว่ามันสวย
ไปแล้ว
ใช้ Acer ครับ แม่งร้อนมาก
ชื่อปานค่ะ ใช้ Acer ของเขาดีจริงค่ะ
ชื่อแพลวใช้ Mac แม่งใช้ยากชิบหาย
ชื่อฟางค่ะ ใช้โตชิบ้าแต่ว่าแบตไม่ค่อยทนเลยค่ะ
ชื่อแนทค่ะ ใช้ Dell ค่ะ เพราะว่ามันประกันดีค่ะ
ชื่อกรณ์ครับ ใช้ Dell ครับ ประกันดีครับ
ชื่อ
ชื่อเล่นใช่ไหมคะ ค่ะ ชื่อแอร์ MacBook Pro
ชื่อนัทค่ะ อยู่คณะวิศวะ ใช้ Lenovo ค่ะ
ไหวน้ำค่ะ ใช้ MacBook ค่ะ
ชื่อโจ้ครับ ใช้ Dell แค่นั้นแหละ
ชื่อชื่อต้องการครับ อยากใช้ Mac นะครับ แต่ว่ายากจนครับใช้ Compaq
ชื่อแปมค่ะ ใช้ Dell ค่ะ
ชื่อแป้งค่ะ เอช พี ค่ะ แถมฮีตเตอร์ด้วย
ชื่อแจ็คครับมีสองเครื่องที่บ้านใช้ Mac ที่คณะใช้ Lenovo
เอาใหม่ดิ
ใช้อะไร
ชื่อปาค่ะ
ชื่อปาชื่อปา
ใช้ Acer ค่ะ
ชื่อบีมค่ะ ใช้ Dell ค่ะ
ครับ ไอ ซี ที ปีสี่ ใช้ซัมซุงครับแม่งหาศูนย์ซ่อมไม่ได้เลยครับ
พลีสค่ะ สวยและรวยมากใช้ Mac ค่ะ
ตอนนี้ใช้ Notebook ยี่ห้ออะไรอยู่คะ
ไม่แนะนำตัวหรอ
Lenovo ครับ
ทำไมคะ
มันไม่กลับบ้าน ทำไมคะ
ผิดแล้วอ่ะ
เอามีคนไม่เก็ตมุก ทำไมไม่กลับบ้าน สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไข่ตุ๋นครับ
ค่ะ
ใช้ Lenovo Lenovo ไม่กลับบ้าน
ทำไมไม่กลับบ้านคะ
มันค้าง
ชื่อสศิทองสาสุระคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ Compaq เพราะว่ามีคนให้มา
ผมชมทิพย์ ไอ ซี ที นะครับ ใช้ Notebook ยี่ห้อยี่ห้ออะไร ชมทิพย์พรพนมชัยนะครับ ผมใช้ Notebook ยี่ห้อโตชิบ้า
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อาบีม อาร์ เอส พี สองค่ะ
เป็นดาวค่ะ
เอช พี ของฟรีค่ะ ชื่ออยู่โซนี่ไม่ฟรีค่ะ
ชื่อเบิร์ดค่ะก็ใช้ฟูจิสึ
ชื่อพิมค่ะซัมซุงค่ะ ว่าดีไซน์มันสวย
เอาก่อนใครก่อน เราก่อนเราก่อน แล้วเราก็ทำเป็นกดโทรศัพท์แล้วเราก็ทำเป็นกดโทรศัพท์
ชื่อพิน ใช้ เอซุส เพราะว่ามันถึก
เอมค่ะ ใช้โน้ตบุ๊ก Lenovo เครื่องเร็วมาก สุดยอดเลย
ชื่อเกค่ะ ใช้ MacBook ค่ะ เครื่องดีมากเลยค่ะ
ชื่อสามอ่ะใช้ Dell อ่ะ Inspiron อ่ะ แต่ก็จำชื่อรุ่นไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็ทำได้ทุกอย่างเลย คือยี่ห้อนี้มันดีจริงๆดีสุดเลยจริงๆอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
และนี่คือผลสรุปว่าผู้ใช้โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เลือกใช้ Mac มากสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือ Dell และ Lenovo ได้ไปอย่างละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดๆ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ Acer และ เอช พี อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ด้าน Samsung Compaq และ Toshiba แบ่งกันไปอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้าน Sony Asus และ Fujitsu อีกอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม โพลนี้เป็นเพียงผลการสำรวจจากผู้ใช้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่ว่าอย่างไร ยี่ห้อก็ไม่ใช่เพียงสิ่งเดียวที่ตัดสินคุณภาพของโน้ตบุ๊กได้ ต้องดูหลาย ๆ อย่างเป็นองค์ประกอบนะคะ สำหรับวันนี้ ITdeeork Interview ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ